ยิงออกเลยตาล บล็อกลมยิงเลย สวัสดีครับจากท.เรซซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวการเปลี่ยนอาร์มหลังนะฮะ ของเวฟปลาวาฬใส่กับ wave100นะฮะ สำหรับอาร์มเดิมที่ติดมานะครับก็เป็นอาร์มของ wave 110i นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น รูน็อตเบอร์17นะครับตาลเราเอานั้นมาดูเร็ว ตัวนี้ตัวของ wave 110i เป็นเบอร์17นะฮะ เห็นไหมครับมันจะหลวมนะฮะเวลาขี่มันจะเกิดอาการส่ายนะฮะเพราะว่าน้องเขาไม่ได้อัดบูทเปลี่ยนนะฮะตาลลองเสียบตัวนั้นดู ตัวนี้เป็นเบอร์14นะครับเห็นไหมล่ะครับ ทีนี้ตาลเอาอาร์มมาตามเอาอาร์มออกมาให้หน่อย นี่เป็นอาร์มของเวฟปลาวาฬนะฮะ เอาวางตรงนี้เร็ว เอาวางตำแหน่งเดียวกัน ง่ายเดี๋ยวจะใส่ดู ตัวนี้ก็ ถ้าผมใส่ไปก็จะเท่ากับ wave 110i นะครับมันก็จะหลวมแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าอาร์มตัวนี้มันเป็นอาร์ม ของเวฟปลาวาฬกับ wave 110i จะใช้เพลาตัวนี้เบอร์17นะครับมันก็จะหลวมนะครับเวลาเราใส่ไปก็จะเกิดอาการส่าย นี่นะครับผม ใช้ได้นะครับแต่ไม่ดีนะฮะ ถ้าเราขันให้แน่นประกบก็ สวิงอาร์มจะไม่มีการเล่นตัวนะฮะก็จะแข็ง ทีนี้ ผมจะใส่บูทเจ้านี้ไปนะครับเป็นบูทตะเกียบ wave 100นะฮะตาลแกะมา แกะมาเลย ผมจะใส่บูทตัวนี้ไปนะครับ ตาลยกนี้ให้หน่อย เพื่อไปแทนที่ตัวนี้นะครับ แต่ผมจะอัดบูทนี้ออกก่อนนะครับตัวนี้กับตัวนี้บูทตัวนี้จะเล็กกว่านิดหนึ่งนะครับแต่ผมจะ modify นะครับด้วยการแต้มข้างในนะฮะ เพื่อให้เพลาตัวนี้นะครับมันใส่ ตาลจับเพลานี้หน่อย นี่นะครับพอดีนะครับ ผมจะเปลี่ยนบูทใหม่นะครับ เดี๋ยวจะอัดบูทนี้ออกนะครับ
ตอนให้ลมช่วยพัดถึงใจที่ใส่ให้คืน
โซ่พอดีไหมนี่พอดีเลยเนาะหรือต้องต่อ
ลืมเจีย
รถเด็กน้อยโคกระเหย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตานสเตย์พักเท้าทางนี้มีไหม
มีครับ มีแค่ฝั่งเดียวครับ
น้องๆโฟกัสที่อาร์มนะฮะอย่าไปโฟกัสที่รถนะครับ
ให้มันเป็นชื่อนะฮะ
ต้องโฟกัสที่อาร์มนะครับที่ผมเปลี่ยนให้นะฮะ เป็นอาร์มของเวฟปลาวาฬนะครับ 125i นะฮะปี 2012 นะฮะ เดี๋ยวเช็ดให้สะอาดให้นะฮะก็เพิ่งเสร็จนะฮะ มันโคลนหายไปไหนหมดเนี่ย นทีน ไล่เบาหรือเปล่า
ครับนี่ไม่รับเบาแล้ว
ยุทธการเปลี่ยนอาร์มหลัง เวฟปลาวาฬ ใส่กับเจ้า wave100นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ตามชื่อ มันใช่เลย ไอ้ตั้งพาไปหาสาวที่ก๋วยจั๊บ
ตรงนี้นะครับก็อัดบูทเข้าไปใหม่นะครับเป็นบูทเบอร์14นะครับอย่างที่ผมนำเสนอนะฮะ
แล้วมึงไม่เรียน
และข้างในนะครับผมเชื่อมเป็น4จุดนะฮะ
คุณเลยหรอ
ข้างนอกไม่ได้เชื่อมนะครับแล้วก็อัดแหวนเข้าไปนะครับข้างในรองแหวนนะฮะ2ตัว ข้างนอกรอง1ตัวนะฮะก็เป็น6ตัวนะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับทีนี้
ได้ไหมครับ มือเดียวใช่ไหมตะมือเท้าเลย
ไปถามช่างว่าเอาทรงอะไรดีครับ ช่างจะทรงอะไรดีครับ ไม่รู้คิดอยู่
ตามนี้
ร้านซ่อมสาระ
แล้วมึงส่งยังไงครับ
ไม่เคยไปซื้อของเลยตัว ทำการซ่อม เคอร์ฟิวอะไรเงี้ยนอนเงินเหรียญ
มันก็จะเล่นตัวได้แบบนี้นะครับ
เนี่ยสมมติดังนี้จะไม่ทำ
อย่างที่น้องทำมาเมื่อกี้นะครับมันเล่นตัวไม่ได้นะฮะมันแข็งโป๊กเลย
ทางมาลาย แต่มันได้ยินเสียง ปุ๊บเลย
อ่ะตานลองหน่อยแล้ว
เหมือนรถจะหักครึ่งหนึ่งเลย
<laughs>
แต่ก็แต่เราจะไม่เราได้ไง
ลองหน่อยลองหน่อยช่างที่ลองก็ตัวเล็กนิดหนึ่งนะฮะ
มีคำเดียวนะครับ
สำหรับ wave100นะฮะถ้าใส่นะฮะอาร์มของ ปลาวาฬนะฮะมันก็จะเตี้ยหน่อยนะฮะเนื่องจากว่า อาร์มปลาวาฬนะครับอาร์มของ wave100นะครับ จะสั้นกว่าอาร์มของ wave 110i นะครับ1นิ้ว อาร์มของ wave 110i นะครับก็จะสั้นกว่าอาร์มปลาวาฬนะครับ อีกประมาณเกือบ1นิ้วนะฮะ และถ้าเป็น wave 110i นะครับใส่อาร์มของปลาวาฬนะฮะก็จะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับรถช่างทีนะครับก็ใส่โช้คหลังนะครับ320 32 เซนนะฮะ นี่นะครับ ถือว่าไม่เตี้ยมากนะครับ แต่พอมาดูนะครับโช้ค พอมาดูคันนี้นะครับ wave100นะฮะ คันนี้ใส่อาร์มปลาวาฬนะครับรถเจ้าปอนปอนนะฮะ แต่ผมนะครับใส่โช้คตั้ง34 เซนนะฮะหรือ340 มิลนะฮะ นี่นะครับ พอแต่อาร์มมันยาวมาข้างหลังนะครับ รถคันนี้นะครับเตี้ยกว่ารถช่างทีนอีกนะฮะ เตี้ยกว่ารถช่างทีนอีกนะฮะ สังเกตดูได้เลยนะครับ
มึงรู้ไหมรับสามครั้งเสียงไม่เหมือนกันไอ้ที่รับตอนเช้ากูรับตอนเที่ยง
แล้วนะครับถ้าคันนี้นะครับใส่โช้คหลังนะครับ ของจีซ่าเป็นตัว32 เซนนะฮะหรือ320 มิลนะฮะ ก็จะยิ่งเตี้ยไปใหญ่เลยนะครับ ผมก็เลยใส่ของ34 เซนนะฮะหรือ340 มิลนะฮะ ขนาดนี้ก็ เกือบจะเตี้ยแล้วนะฮะขนาดโช้คยาวนะครับ
แค่สักหัวไอ้แค่สักตัวหัวไม่มีแค่ไหนหอย
เดี๋ยวไปดูรถคันเมื่อกี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับโช้คหลังนะครับ32นะฮะความยาวเท่ากับรถช่างทีนะฮะ32 เซนหรือ320 มิลนะฮะเห็นไหมครับเตี้ยเป๊กเลยทีนี้ เตี้ยเป๊กเลยนะครับ อาร์มปลาวาฬนะครับจะยืดนะฮะ ยืดมากนะครับถ้าใส่กับ wave100นะฮะ ยาวกว่าประมาณ2 นิ้วนะฮะ ก็ยาวกว่านะครับประมาณ2 นิ้วนะฮะอาร์มปลาวาฬนะครับยาวกว่า เวอาร์มเดิมของ wave100นะครับประมาณ2 นิ้ว นายลองขึ้นนั่งดูหน่อยแล้ว พอดีไหมนี่ ฮะ เจ้าตัวเล็กว่าพอดีนะฮะ
ไม่ได้สั่งเกงใน เกงในวินเทจ
สั่งอะไรพี่
กางเกงในวินเทจผ้าบางเป็นนิดเดียว
ไหน พี่สั่งอะไรครับ